ถึงเกาะล้านแล้วบ้านเราก็ลงเรือกันเป็นคนสุดท้าย เพราะสัมภาระเยอะกลัวว่าจะลืมของก็เลยต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนลงเรือ ก่อนออกจากบ้านปาก็เตือนทุกคนว่าอย่าเอาของมาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะลำบาก ตอนเก็บของก็พยายามเอาแต่ของที่จำเป็นมา แต่ของมันก็ยังเยอะอยู่ดี
เอาของมาเยอะเอามาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ใครเอามาเยอะ
ติ้งเอามาก่อน
ใครเอามาเยอะ
ใส่ให้แพทก่อน
ถึงแม้ป้าจะบ่นตลอดทางว่าเอาของมาเยอะ แต่ป้าก็เป็นคนที่ดูแลคอยถือของให้ทุกคน และเป็นคนคอยจัดการตรวจเช็คความเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ข้ามเกาะมาถึงเกาะล้านแล้วนะคะทุกคน
ไม่มาก่อนอย่าพกมาเยอะ
ป้าบ่นไม่หยุดเลยทุกคน
น้ำทะเลที่เกาะล้านคือใสมาก ขนาดอยู่บริเวณท่าเรือก็สามารถมองเห็นปลาได้เลย มาเที่ยวเกาะรอบนี้ทำให้ทุกคนรู้ตัวว่าชอบเที่ยวแบบลุยๆ ส่วนมิลาพอเห็นเขาเล่น banana boat กันก็บอกว่าอยากเล่น และระหว่างทางที่กำลังจะเดินไปขึ้นรถของรีสอร์ท พวกเราก็เพิ่งรู้ตัวว่าลงท่าเรือผิด ความจริงจะต้องไปลงที่ท่าเรือหน้าบ้าน แต่บ้านเรามาลงที่หาดตาแหวน ที่นี่กิจกรรมริมทะเลแบบเยอะมาก น่าเล่นน้ำแบบสุดๆเลยค่ะ